แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์ นทีสามประสบ มรดกทุ่งใหญ่ ไทยกะเหรี่ยงรามัญ สารพันธรรมชาติ อภิวาทหลวงพ่ออุตตมะ เมืองสังขละชายแดน สุดแคว้นตะวันตก ขอต้อนรับท่านสู่เมืองสังขละบุรีนะครับ homelandchonburi ดอท คอม ก็ขอรีวิวทริปสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สองวันหนึ่งคืนนะครับ ก็นักท่องเที่ยวลองนำไปเป็นตัวอย่างดูนะครับ นะครับ เราก็เริ่มต้นเดินทางจากจังหวัดชลบุรีประมาณ หกโมงเช้านะครับ ก็ถึงที่สังขละบุรีประมาณช่วงบ่ายนะครับ ประมาณบ่ายโมงนะครับ จุดแรกที่เราจะพาไปก็คือวัดวังวิเวการามนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วัดวังวิเวการาม หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ก็เป็นวัดที่ชาวไทยเชื้อสายมอญเปรียบเสมือนหลวงพ่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งชาวมอญ แล้วก็ชมปราสาทเก้ายอดนะครับ สถานที่ใส่โลงบรรจุสังขารของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ชมพระหยกขาวนะครับ พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ที่หลวงพ่ออุตตมะสั่งทำขึ้นที่พม่านะครับแล้วก็แวะชมงาช้างแมมมอธอยู่ที่วัดวังวิเวการามนะครับ งาช้างแมมมอธนะครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในดึกดำบรรพ์นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่เจดีย์พุทธคยานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกัน ก็ห่างจากวัดหลวงพ่ออุตตมะประมาณหกร้อยเมตรนะครับ ก็เป็นเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ บนยอดพระเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับนะครับ นะครับในช่วงเย็นเนี่ยเราอยู่เจดีย์ยันมืดเลยนะครับ แล้วเราก็กลับที่พัก เราพักที่สามประสบรีสอร์ทนะครับ สถานที่พักที่ดูแล้วน่าจะดีที่สุดในสังขะนะครับ สามประสบรีสอร์ทเนี่ยเขามีจุดชมวิวเห็นสะพานมอญชัดเจนเลยนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็ทานอาหารค่ำที่สามประสบรีสอร์ทนะครับ ก็บรรยากาศดีนะฮะบรรยากาศสบายๆนะครับ สะพานอุตตมานุสรณ์จังหวัดกาญจนบุรี หรือสะพานมอญนะครับก็เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย เขาบันทึกไว้ว่ามีความยาว แปดร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ แต่มัคคุเทศก์น้อยนะครับไกด์ตัวน้อยๆ เขาบอกว่ายาว สี่ร้อยสี่สิบห้า เมตรนะครับแต่ดูแล้วน่าจะยาวประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า เมตรนะฮะ สะพานแห่งนี้สร้างขึ้นโดยดำริของหลวงพ่ออุตตมะเจ้าวาดวัดวังวิเวการามในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยใช้แรงงานของชาวมอญ เป็นสะพานไม้ที่ใช้สัญจรไปมาของชาวมอญและชาวไทยที่ อาศัยอยู่บริเวณนี้ ปัจจุบันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี นะครับรุ่งเช้าเราก็ตื่นเช้าหน่อยนะครับก็ทำบุญใส่บาตรตามวิถีชีวิตของชาวมอญนะครับ ก็หาเช่าชุดจากมัคคุเทศก์น้อยก็ได้นะครับ เมื่อใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว เราก็ ล่องเรือ ชมวัดใต้น้ำนะครับที่เมืองบาดาลนะครับก็หลายๆจุดด้วยกันนะครับ เสร็จจาก การล่องเรือ ชมวัดใต้น้ำแล้ว เราก็มุ่งหน้าสู่ ด่านเจดีย์สามองค์นะครับด่านเจดีย์สามองค์เนี่ยเป็นเขตสิ้นสุดชายแดนฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ เดิมนั้นใช้ชื่อว่าหินสามกอง หลังจากเสร็จจากด่านเจดีย์สามองค์แล้ว ขากลับนะครับเราก็ใช้เส้นทางทองผาภูมิสังขละบุรีนะครับก็แวะน้ำตกเกิงกะเวีย นะครับก็อยู่ริมทางเลย ช่วงบ่าย บ่ายๆนะครับช่วงบ่ายๆเราก็แวะที่น้ำพุร้อนหินดาดนะครับ ก็นั่งแช่น้ำอาบ แช่น้ำพุร้อนนะครับก็มีบ่อให้แช่นะครับ เราก็นั่งแช่น้ำพุร้อนหินดาดนะครับ เสร็จจากน้ำพุร้อนหินดาดในช่วงเย็นเนี่ย เราก็แวะทานอาหารมื้อค่ำที่ ริมสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็จบทริป สังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเพียงแค่นี้นะครับสองวันหนึ่งคืนนะครับ